สาธุชนผู้มีศรัทธาทั้งหลาย อริยมรรคมีองค์แปดนี้ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงไว้เพื่อเป็นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ทางแห่งความดับทุกข์ มี8ประการ คือ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบ ทั้ง8นี้รวมเข้าเป็น3หมวด คือ ศีล สมาธิ และปัญญา ผู้ใดดำเนินไปตามทางนี้ ย่อมละบาป บำเพ็ญกุศล ทำระจิตใจให้ผ่องใส และจักถึงซึ่งความสงบเย็น คือพระนิพพานในที่สุด